สวัสดีตอนเที่ยงครับพี่น้อง ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีนะฮะ เป็นวันจันทร์ที่ ที่เท่าใดล่ะ วันจันทร์ที่แปดมกราคมหกเจ็ดนะฮะ ตอนนี้อยู่ข้างพระราชวังนะฮะ หรือว่าวัดพระแก้ว อยู่ตรงประตู ตรงประตูสวัสดิโสภานะครับเนาะ ข้างขวามือผมก็เป็นกระทรวงกลาโหม อ่า มาส่งลูกค้ามากินข้าวอยู่โรงแรมรัตนโกสินทร์นะฮะ อยู่แยก แยกใดล่ะ แยกสะพาน ผ่านฟ้าบ่คือแยกใด ข้างหน้าเราก็เป็นสนามหลวงนะฮะ สนามหลวง นักท่องเที่ยวหลายครับ โอ้ย ผมลืมแนมไปฟังทั้งไอ้รั้วประตูวังเนาะ รั้ววัดพระแก้ว เต็มถนนเลยพี่น้องเอ้ย อือ หลายทุกมื้อครับ นักท่องเที่ยวหลายทุกมื้อครับ ทางนี้ก็เป็นศาลฎีกานะฮะเนาะ ขวามือศาลฎีกา ซ้ายมือสนามหลวง นักท่องเที่ยวหลายอีหลีครับ ผมยอมรับเลยว่าหลายครับ แน่นเอียดเลย เนี่ยครับ โดยเฉพาะ อ่า วัดพระแก้วนี่แหละครับ แน่นครับ โดยเฉพาะวัดพระแก้วนี่แน่นเปี้ย หลักๆเลยก็ที่ขึ้นชื่อก็คือวัดพระแก้วนะครับเนาะ หรือว่าพระบรมมหาราชวัง เออ แล้วก็ล่องเรือเนาะที่นักท่องเที่ยวมาในกรุงเทพ วัดอรุณ คือจุดหลักๆเลยแหละครับ สำคัญสำคัญเลย ประเทศไทยนี่อีหลีเลยครับ บ่แม่นอวยบ่แม่นยอประเทศเจ้าของเดะครับ คือผมว่าใน ใน ในด้านการท่องเที่ยวนี่แน่นอนอยู่แล้วนะครับ อันดับหนึ่งของ ของ อ่า ของเอเชียอยู่แล้วนะฮะ ของอาเซียนน่ะนะครับ อันดับหนึ่งของอาเซียน แต่ว่าก็อันดับต้นๆของ ของโลกคือกันนะครับ อันดับต้นๆของโลก ตะกี้นึกว่ามันรถมันว่าง ก็เลยแล่นล่วงมา อ๋อ นี่ว่างแล้วครับ เริ่มว่างแล้ว เริ่มว่างแล้ว บ่มีหม้องจอดตะกี้ หน้าโรงแรม เดี๋ยวกลับรถมา อันนี้ก็เป็นถนนราชดำเนินกลางนะฮะเนาะ ถนนราชดำเนินกลางมั้ง ถ้าจำบ่ผิด ผมก็จำบ่ค่อยได้ครับ ถนนหนทางก็ดาย จำชื่อบ่ค่อยได้ดอก ไปถูกอยู่แต่ว่าก็ถ้าสิให้บอกทางหมู่นี่ บอกบ่ค่อยเป็นปานใด แต่ว่า แต่ว่าให้ไปนี่ไปได้นะ แต่ว่าให้บอกทางหมู่นี่สิยากแหน่จักหน่อยนะ อ๋อ มีหม้องจอดรถแล้วครับ <coughs> มีหม้องจอดรถแล้วเดี๋ยวไปจอดรอลูกค้า อยู่หน้าโรงแรมเลย ออกจากกินข้าวเที่ยงแล้ว ก็ เข้าสนามหลวงครับไปวัดพระแก้ว แล้วก็ล่องเรือ นะฮะเนาะ ล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยา อ่ามื้อนี้ก็ออกมาสายแหน่จักหน่อยเพราะว่า เพราะว่าเมื่อคืนนี้รับเข้าดึกนะฮะไปรับอยู่สนามบินดอนเมือง กลับมาฮอดโรงแรมก็เที่ยงคืนแล้ว เลยออกมาสิบโมงกว่ามื้อนี้ออกจากโรงแรมมาสิบโมงกว่ามื้อนี้เป็นการทำทัวร์มื้อแรกเนาะ การทำทัวร์มื้อแรก <coughs> ก็โอเคครับผมพี่น้อง โอเคครับอ่ารถไฟแล้วมาจอด โอเคโอเคครับ บ่มีหยังแล้วตั่ว โอเคเนาะ